ช็อปออนไลน์มาพี่น้อง อันนี้ผักซีหนึ่งร้อยสิบกรัม ประมาณ หกบาทพี่น้องหกบาท อันนี้หัวหอม หัวหอม หัวหอมแดง หอมแดงใหญ่ไหม อันนี้ประมาณหกบาทเท่ากัน หกบาท อันนี้ผักกาดขาว ผักกาดขาว ประมาณสิบสองบาทพี่น้องหัวหนึ่งนี่ ตอนนี้ผักกาดแพง เทิงกะหล่ำเทิงผักกาดขาวแพง ตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ มันก็แพง อันนี้เม็ดถั่วลันเตา สองร้อยยี่สิบห้ากรัม ประมาณหกบาทเจ็ดบาทพี่น้อง อันนี้ฟักแม้ว ฟักแม้วสองหน่วย สองหน่วยสี่ร้อยห้าสิบกรัม ประมาณสิบ สิบบาทพี่น้อง ผักแมวเอามาผัดใส่ไข่มาแกงก็แซ่บแซ่บเด้ นี่แหละพี่น้องราคาสินค้า ประมาณนี้